แต่ตั้งใจดี มีความขยัน มีความหมั่นเพียร ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต เขาเรียกว่ามามืดแต่ไปสว่าง ก็มีให้อะไรเห็นในสังคม คนบางคนเกิดมาในตระกูลดี ชาติตระกูลดี การศึกษาสูง แต่ความคิดความอ่านแย่ไม่ผ่าน ทำลายวงตระกูลได้ เรียกว่ามาสว่างแต่ไปมืดก็มีให้อะไรเห็นอยู่ในสังคมของพวกเรา เพราะงั้น การเกิดมาของพวกเราทุกคน กิจโฉมนุสสปฏิลาโภจึงเป็นบุญที่สำคัญ ให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเรา อย่าให้ตกต่ำไปกว่านี้ ให้มีแต่ความดีขึ้น เจริญขึ้น สูงขึ้น ไม่ใช่เกิดมาถอยหลัง เกิดมาต้องก้าวหน้า ก้าวไปข้างหน้า เดินออกจากที่มืด ทำไมต้องจุดเทียนบูชาพระ ก็เพื่อให้เป็นแสงธรรมนำทางนำชีวิตของพวกเราไปสู่ความสว่างไสว ความเจริญรุ่งเรือง บางคนก็ไม่เข้าใจยังอยู่ในที่มืดอยู่ตลอดเวลาก็แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น คนบางคนเกิดมาอยู่ดีกินดี ศึกษาดี ปฏิบัติดีไปดี เรียกมาสว่างอยู่สว่างไปสว่างก็มีให้อะไรเห็น คนบางคนเกิดมามืด อยู่ก็มืด ทำอะไรก็มืดนะ ชอบสีเทาชอบสีดำเนี่ยมาก็มืดไปก็มืดไอ้คนกลุ่มนี้ห้ามคบเด็ดขาด คบแล้วเดินแล้วจะเสียสง่าราศี ก็ ประสานงานกันให้ดีระหว่างช่างหล่อพระกับทีมงานโรงทานนะ ทีมงานของวัดอัมพุวรารามทุกสายบุญ ช่วยกันประคับประคองให้งานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามสวยงาม สง่างามเพราะพวกเราตั้งใจมารับบุญ ตั้งใจมาเอาบุญ ตั้งใจมาเก็บบุญ เราไม่ได้มาเก็บอย่างอื่นโยม เพราะฉะนั้นวันเวลาของพวกเรานั้นมีค่า ชีวิตของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าเดินเข้าวัดแล้ว หมายความว่าเรามาทำตัวของเราให้สูงขึ้นสะอาดขึ้นสว่างขึ้น ไม่ใช่ทำชีวิตเราให้ตกต่ำเดินไปในที่มืด หาทางออกไม่เจอ หาทาง ความสำเร็จไม่ได้ ไม่ใช่ เพราะงั้นพวกเราชาวพุทธต้องมีความรู้เรื่องราวพวกนี้ นะไม่ใช่เกิดมาสักแต่ว่าไหว้พระ สักแต่ว่าอยู่แต่สายมู ไม่ใช่ ต้องอยู่สายปัญญา สายความรู้ แล้วก็เปลี่ยนความรู้ให้เป็นความมั่นคงของชีวิต เปลี่ยนความรู้ให้เป็นความอยู่รอดของพวกเรา เปลี่ยนความรู้ให้เป็นความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาในวัดมาเก็บเกี่ยวเอาบุญกุศลกลับไป นะวัดเป็นสถานที่สร้างบุญสร้างบารมี พระประธานองค์นี้อย่างที่บอกว่าเป็นแสงธรรมนำทางให้กับชีวิตของวัดอัมพุวราราม เพื่อที่จะนำสร้างอาคารหลังนี้7ชั้น ขึ้นมาให้ได้ภายในปีนี้ ก็อาศัยแสงศรัทธาที่ญาติโยมที่มีให้กับวัด ทุกสายบุญทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกเนี่ยเช้านี้ก็มีโอกาสต้อนรับ คณะ ศรัทธาที่มาจากจังหวัดจันทบุรีนำโดยคุณโยมจิตรา ชาวาส เป็นโยมที่จิตใจดีสร้างบุญสร้างบารมีมาตั้งแต่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยกัน อาตมาเป็นพระถูกนิมนต์ไปเป็นพระธรรมทูตไปเผยแพร่ธรรมะ ไปสวดธรรมจักรองค์เดียว สวดให้โยมฟัง สวดไปเทศไปสอนไปว่าธรรมจักรคืออะไร แล้วก็ใช้สวดบทเนี้ยมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เทศเรื่องธรรมจักรเนี่ยทุกวันทุกงาน เพราะธรรมจักรเป็นเรื่องหัวใจของมนุษย์เราของคนเรา คือการดำเนินชีวิตของคนเรา ทำอย่างไรจึงจะแก้ปัญหาได้แก้ทุกข์ได้ วิธีการแก้ปัญหามีไหม วิธีการแก้ทุกข์มีไหมเนี่ยมันต้องมีเสมอสำหรับพวกเราทุกคนที่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นบทธรรมจักรจึงเป็นบทที่สร้างมนุษย์ จากคนธรรมดาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์ยกสู่ขึ้นเบื้องสูงคืออริยะ สามารถเป็นอริยะบุคคลได้ ดวงตาเห็นธรรมอัญญาสิวัตโพโกนดัญโยอัญญาสิวัตโพโกนดัญโยติเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสไปแล้ว บังเกิดแล้ว พระอัญญาโกฏัญญะได้บรรลุธรรมแล้วหนอรู้แล้วหนอเนี่ยเช่นกันพวกเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้น นะเพียงแต่ว่าเราจะ เอาใจเราไปวางไว้ตรงไหนวางให้ถูกที่ วางให้ถูกสติวางให้ถูกปัญญา เนี่ยและปัญหาทุกปัญหาก็จะแก้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาก็เป็นห่วงเรื่องความร้อนของอากาศในหน้านี้ กะคะเนเดือนผิดไปหน่อยปีหน้าว่าจะจัดสักปลายกุมภาปลายมกรา เนี่ยอากาศเย็นๆเดือนนี้สึกจะร้อนไปหน่อยแต่ก็ระมัดระวังเรื่องหอบกันแล้วกันโยม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวโรคหอบโรคหิ้วจะมาหาโยม <laughs> ต้องดูแล้วกันโยมทรงมันออกบอกทรงมันบอกได้โยม ว่าใครเป็นโรคหอบใครเป็นโรคบุญ นะโยมเพราะงั้นชีวิตของเราต้องเดินหน้า ต้องสู่ขึ้นเบื้องสูง วันนี้ซึกจะมีบัตรจับของขวัญกันนะ บัตรไม่แพงแค่30 บาท35 บาทนะ3เบอร์ร้อยยังไงเนี่ย3เบอร์ร้อย3เบอร์ร้อย <laughs> เนี่ย ก็ทุกสายบุญนะครับวันนี้มาวัดอัมพุวรารามคือบุญหล่อพระประธานสร้างอาคารปฏิบัติธรรม เนี่ย เพราะฉะนั้นบุญวันนี้ จึงเป็นบุญใหญ่ของพวกเรานะ เราทำวันนี้เพื่ออนาคตสู่วันข้างหน้า ทำบุญวันนี้ก็จริงแต่อานิสงส์มันจะสืบทอดไปถึงวันข้างหน้าที่สำคัญที่สุดคืออะไรคือการ วิธีคิดของพวกเรา จะคิดอย่างไร ให้มันเจริญ ใช่ไหม คิดอย่างไรล่ะให้มันมีความสุข คิดอย่างไรล่ะให้มันสร้างสรรค์ใช่ไหมเนี่ยความคิดบางคนนะเอาความคิดเป็นทุกข์ แค่ความคิดก็เป็นทุกข์แล้วโยมต้องระมัดระวัง
Bluetooth mode.
อ่ะเปิดเพลงเบาๆก่อนโยม